สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพี่น้องครับพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับรายการอ่าคนพูดเพลงแบบบ้านๆนะครับพบกับเหยยแอนแบมนะครับพูดแบบภาษาชาวบ้านผมก็จะนำประสบการณ์ของผมที่ที่ที่มีอยู่นะเอาเท่าที่มีจะไม่เปรียบเทียบกับใครหรอกคือเอาเท่าที่รู้เราเคยทำมาหากินในในเส้นทางนี้
บ ครับ
เราเอาในโคราชต่างจังหวัดก็เคยไปแหละแต่ไม่เอาเอาในโคราชผมจะเอาในยุคที่ผมกับคุณแบมเคยสัมผัสด้วยกันเพราะว่าผมกับคุณแบมก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
สมัยพ่อขุนราม
จ้ะ <laughs> เปล่าครับก็รู้จักกันตอนนู้นน่ะไอ้เดอะมอลล์ผมรู้จักคุณแบมครั้งครั้งนู้นกับเดอะมอลล์เปิดใหม่เลยตอนนั้นมันมีอะไรนะเขาเอาเตาอ่าภูเขาไฟใช่ไหม
ภูเขาไฟภูเขาไฟ
บึ้ม
บึ้มทุกสามทุ่ม
สามทุ่มเลยไหม
ครับสามทุ่ม
ช่วงนั้นกับสมัยนั้นเรากินตังตังอยู่ครบใช่ไหม
กินจะไอ
กินจังอะตังอยู่ครบเมาชิบหายเลย
<laughs>
<laughs> นะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นดนตรีนะครับตอนนั้นจะเป็นคอนวอยอยู่นะยังขนเครื่องเสียงยังเก็บลำโพงอยู่เลย
ตอนนั้นมัน ครับ ครับ ครับ
มาเจอพี่ใหญ่ก็เป็นศิลปินแล้วเขาเป็นนักดนตรีแล้วตอนนั้นนะยังเก็บเครื่องเสียงอยู่เลย
ก็ตอนนั้นผมก็ทำทีมไปเล่นเองนะฮะสามชิ้นกำลังฮิตเลยเพราะว่าเล่นสามชิ้นมันก็ได้ตังค์เท่ากันก็ยิ่งน้อยมันก็ได้มันก็ได้เพิ่มแต่เราก็เล่นหลากหลายทีนี้
สมัยก่อนไม่ต้องไม่ต้องมีแดนเซอร์ด้วยนะ
ครับก็เอาเพลงที่ผมกับคุณแบมได้ทำงานด้วยกันครั้งแรกนะ
ครับ
กับเพลงสากลนะครับ
ครับผม
กับอะไรคุณแบมอะไร
อ่าวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นรำลึกนะครับย้อนยุคแล้วกันนะเป็นรุ่นเก่านะผมดูใน YouTube YouTube เขาเขียนนะเพลงรุ่นเก่า
ครับ เก๋า เหรอมันเก๋า
อ่าอะไรอ่าอ่าวันนี้จะมาเล่นงานเพลงของ ซี ซี อาร์ นะครับ ซีซี
ซี ซีอาร์ครับ
อาร์ นะฮะก็คุ้นเคยกันดีนะครับ Have You Ever Seen the Rain นะครับ
จ้า ครับอยู่นะเหมาะเลยอ่ะเพราะว่าฝนมันตกอยู่ข้างหลังเนี่ยเราต้องมาอัดในบ้าน
ช่วงนั้นก็มอเตอร์ไซค์นะพี่นะ
จ้ะ
มอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งอากิล่า
ใช่อากิล่ามันกำลัง
นะครับทีนี้ก็ดัง
กำลังดัง ตอนนู้นใครใครมีอากิล่าเนี่ยก็ถือว่าโอ้ยได้สี่หญิงแบบน่าดูเหมือนกันเลยเนาะได้เปิดซิงตอนไหนอ่ะเราอ่ะ
ผมนั่งรถเมล์เลยครับ
<laughs> ลองทำขายนะฉากเสี่ยงตายนะครับมาพูดในบ้าน <laughs> เอาเอาเอาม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 า
ครับอ่ะนะครับ Have You Ever Seen the Rain นะครับ
ครับ
One two three four. Someone told me long ago there's a grim before the storm. I know it is coming for some time. When it's over, so Say it's a rainy sunny day, I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yesterday and days before, sunny curtain left song, I know. Been that way for all my time, till forever long is gone, to the skies and friends and slow, I know. It can stop, I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Ooh, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day?
จบแล้วครับพี่น้องครับหนึ่งผลงานเพลงนะฮะแต่ถ้าตอนเราเล่นอยู่ที่ร้านนี่เราก็อะไรนะขอทิป <laughs> ได้ทิป
ครับ <laughs>
พวกผมก็แอบดูรุ่นใหญ่เขาเล่นกันนะฮะเพราะมันก็เป็นผลพลอยที่เราได้อยู่ในยุคที่ที่อิทธิพลเพลงตรงนี้ก็ยังถ่ายทอดถึงพวกเราอยู่
ครับ
เราสมัยนู้นที่ผมรู้จักคุณแบมเพลงอ่าพระพลเขาดังอะเนาะแต่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเอาไว้เอาเป็นตอนเป็นตอนไป
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าผมพูดอะไรก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะมันก็กลัวหลายอย่างเหมือนกันที่ติดติดบางครั้งก็อาจจะเอ่ยชื่อคนนู้นคนนี้บ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษผมต้องขอโทษต้องขอโทษก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปพาดพิงใครนะคือคือจะเราคุยความรู้เพราะว่าสาเหตุที่ผมมาทำรายการอ่าขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจภายในปีนี้จริงๆพวกเราก็ติดขัดมากเลยเพราะว่า
ครับ
รายได้เสริม ผมเองก็เป็นลูกจ้างประจำอยู่
ณวันนี้ณวันนี้ก็ยังติด
จะ ก็ยังติดยังติดโควิดครับ
โควิด เยอะนะครับสามพันกว่าทุกวัน
ครับ ก็หนักนะ ผมเองพยายผมเองมีลูกอ่อนด้วย ตอนนี้มีลูกด้วย ก็ภาระมันก็เพิ่ม รายได้มันก็ไม่พอ ออกไปหารายได้เสริมกับดนตรี ตอนนี้มันก็หาย หายไปนะครับ ก็ชีวิตมันก็ต้องดิ้นนะครับ
อันนี้ถึงเราไม่ใส่แมสแต่ว่าเราก็
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เว้นระยะห่างเหมือนกันคือเรามีเจลมีอะไรล้างมือเรียบร้อยแล้วนะนะครับ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยปละละเลยนะครับ เราก็ทำตามกฎของบ้านเมืองเหมือนกัน
คือข้อเสียมันคือมันใส่แมสแล้วผมร้องเพลงไม่ได้
ครับ พอใส่แมสแล้วหล่อขึ้นน่ะ ฮะพี่น้องฮะ ว่าไงฮะ ฮะ ฮะ <laughs> เอาละมาแล้วคุณ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาทีละเพลงเนาะ
ทีละเพลงแล้วกันนะครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปช็อตที่สองนะ ตอนนี้ขอขอบคุณนะครับ ถ้ามีอะไรก็กดลงข้างล่าง คุยในความคิดแบบสร้างสรรค์นะครับ ให้กำลังใจกับพวกเรา เราก็ไม่รู้ว่า
ชอบก็กดไลค์
กดไลค์ครับ
ไม่ชอบนะครับ
หอมแก้ม
อ๋อไม่ชอบไปถีบหน้า
<laughs> หอมแก้มนะ หอมแก้มครับ ไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ